ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาส ได้เดินทางมาที่วัดป่าโพธิ์แสงธรรมนะครับ เอามื้อนี้มามื้อนี้นายช่างเพิ่นก็กำลังพากัน อุ้ยจัดแต่งนะครับเด้อเพิ่นจะเทคานนะครับ เพิ่นจะเทคานเทพื้นนะครับ เทคานเทพื้น วิหารใหญ่นะครับ ซึ่งวิหารแห่งนี้เพิ่นจะสร้างร้อยเก้าต้นนะครับ ในช่วงนี้ได้ไปแล้ว หกสิบต้นนะครับ ยังเหลืออีกสี่สิบเก้าต้นนะครับ นี่ครับ สร้างเพิ่นก็กำลัง ขุด เพื่อจะเทคานนะครับ ประกอบคานจะเทแล้วนะครับ ไปทางด้านในนะครับ ไป กราบนมัสการหลวงปู่เพิ่นนะครับ
เก้าเมตร
อย่าต่างข้อยแล้วข้อยอยากอายคน เขาสิด่าข้อย เขาสิว่าข้อย
ถ้าหน้าหน้าตัก
ที่นี่เนี่ย
เป็นบ้า
องค์พระ
ที่นี่เนี่ยตั้งเลยด้วยนี่
อันนั้นคือองค์ใหญ่หน้าตักองค์เล็กนี่ก็คือสองเมตร
<laughs> เอาเลยเดี๋ยวดิ
ซ่อมซ่อมพฤติกรรมเลยดิ
อ้ายอย่าซอมข้อย
สองเมตร ความสูงสี่
มานั่งอยู่นี่เป็นงู
ความสูงของสี่พญานาคองค์ที่อยู่ในวัดพระวิหาร
ข้อยยืนบ่โต
สองเมตรเก้าเซน
เอาละครับเจ๊จินดาแสดงปฏิกิริยาแล้ว
ก็คือห่อนวัตถุ
ถูก อ่าสองเมตร
เฮียข่อยแตก
แล้วที่สองถ้าถ้าหน้าตักสองเมตรนี่ก็ก็จะเป็นตามส่วน
แสดงอาการออกมาแล้วนะครับ
อืม
ตามส่วนว่าเขาจะยกขึ้น
อาการประหลาด
เมตรหนึ่งหรือ
เกิด
อาการ
ว่าครึ่งเมตร
ขึ้น
ประหลาดเกิดขึ้นกับเจ๊จินดาอีกแล้วนะครับ
คือองค์พระนะ ไม่ได้แล้วจะเป็นสามเมตร
ที่อยู่ในที่วัดป่าแห่งนี้นะครับท่าน
ถ้านี้เป็นสี่เมตร ก็เราก็ตอบคือว่าสี่คูณสองแล้วก็แล้วไป ความสูงก็สี่ ความสูงก็คือสี่ ก็หน้าตัก ก็ฐานฐานล่างขึ้นไปถึงเศียร
อ๋อ
ของพญานาคนี่คือสี่เมตร นะ
ข้อยอยากนอนน่ะ
อืม
ข้อยนอนก่อน
นอนรอด
และในองค์พระนี่ก็แล้วแต่จะเป็นส่วนลดลงนะ
นอนนอนแล้วเอาสามตัวตรงๆเลยครับ
ว้า
สามตัวตรงๆมาฝาก เอฟ ซี พอดี ซอยหลวงปู่เฮ็ด
เอาจากตรงนั้นขึ้นไปนะก็ตามส่วนคือถ้าสองเมตร
สร้างพระวิหารใหญ่ดู
ถ้าองค์พระเราได้ สองเมตรหรือว่าเมตรหนึ่งก็ได้
จับแล้วได้ดี
ก็เขาก็จะตามส่วนที่สวยงามนะไม่ใช่ไม่ได้กำหนดว่าเราจะเอาหกเมตรห้าเมตรสี่เมตรแต่ว่าอันนี้คือถ้าหน้าตักสองเมตรเนี่ยก็
จับแล้วนะ
ก็ได้เลยว่าจะเป็นสองเมตรห้าสิบ
สามตัวตรงๆเลยเด้อเจ๊
ขึ้นไปถึงพระเกศ เศียรพระ
เออ ไปนอนไสนะ
ก็สี่คูณสองบอกเขาแล้วก็ช่างเขาก็ทำตามนี้ได้เลย แล้วก็ อ่าสูงสี่เมตรคือตัวพญานาคและฐาน ขนดของอันนั้นก็เป็นส่วนตรงนั้นจากข้างล่างไปถึงข้างบนนี่คือหมายถึงว่า
เออคือรับยากแท้เนาะ
เป็นองค์นาครวมหมดทั้งสิ้นทั้งทุกอย่าง ใช่ไหม จากพื้นเท้าขึ้นมาจนถึงปลายผมถ้าเป็นคน
ข้อยเห็นแต่เลขห้าร้อยเต็มหมดตา
ใช่ไหม ก็คือสี่เมตร
อืม
อืม
เลขหาดิ
ฮะเอามาเอาน้ำร้อนมาให้ข้อยแหน่
สี่เมตรแล้วทีนี้เขาจะกว้างหน้ากว้างหลังเนี่ยเขา
น้ำร้อนไปทั้ง
เอามาโลดเอาเอาเอามาข้อยกิน
จะเฉลี่ยเข้าไปใส่
ทั้ง
แหน่
ทั้งกาแฟบ่
ตรงหน้าตักพระ
ข้อยลุกบ่ได้กินได้เบิด
พุทธรูปนี่คือสองเมตร
เอากาแฟส่งกาแฟใหม่ๆแล้ว
สองเมตรเขาจะใส่เก้าเซน
อ๋อบ่ทันได้นั่นบ่นี่
แล้วทีนี้เขาจะเขาจะทัดจากข้างล่างขึ้นไปยืดขึ้นไปคือเป็นองค์พระนี่ไปถึงเศียรเนี่ยอาจจะเป็นสองเมตรห้าสิบหรือสองเมตรสิบใช่ไหมแล้วเขาก็จะถามเราว่าท่านนี่พอไหมยืดขึ้นอีกไหมเขาจะถามเรา
ค่ะ ข้อยนอนข้อยนอนลงข้อยหลับตาลงเลขห้าเต็มเบิดตา
อืม
ห้าหยังนี่
ก่อนนะเขาไม่ใช่ว่าเขาจะถาม
เอาอย่าว่าเถอะเว้ยผมได้ซีซีสิบ่ได้หาหาบ่
หลวงตาจะยืดขึ้นหรือหลวง
เอาแม่นอีหลีที่
จักก็ลอย
ตาจะ
ผมไปนั่งวัดป่าเมื่อวาน
เต็มเบิด
ลดลงหรือหลวงตา
นี่ได้ซีซี
โอ้ยมีแรง
จะลด
อืม
ไอ้ที่หน้าตัก ถ้าหน้าตักเราไม่ลดเขาก็ยืดขึ้นให้เราเป็นส่วน
น่ะแม่น
อืม
เลขห้าเต็มเบิดตา
อืม หาหยังล่ะบาดนี้
ไม่ใช่ อันนี้แค่เก้านิ้ว
โอ้ยอยากนอนแรง
ที่เราเห็นองค์อยู่เดียวนี้องค์จำลองไม่ใช่ของจริง
หาหาตัวเดียวที่
อืม
ห้าตัวเดียว
ได้หาตัวเดียว
อืม
อืม หาบ่มีคือหาหยัง
ฮ้วย สิว่าเตะเข้าโกเจ้าของเด้อ
อืมเตะโลดจั่งใดก็เข้าอยู่แล้วล่ะกู
ผู้ข้าก็ปล่อยไว้ห้าหนึ่งล่ะเนาะ
เออ
เนี่ย
แต่ข้อยเห็นห้าลอยสำราบเต็มไปเบิดเดะ ข้อยตีนมึนไปเบิดเลยหนาว
อืม
หนาววันนี้เนาะข้อยเหี่ยแตกอยู่
โอ้ยเย็นไปเบิดเนาะ น้องเอ้ย ว่าสิกินร้อนร้อนมันก็เย็นไปเบิด กินกาแฟเย็น
<laughs> อ่อนแอสักหน่อย อืม แต่ไม่รู้นะแต่ไม่รู้นะเวลาเราทำวัดแล้วก็ปรากฏขึ้น ญาติโยมเขาก็เลยถามว่า <laughs> ญาติโยมก็ถามว่าหลวงตาท่านเป็นอะไรทำไมทำท่านทำวัดทำไมท่านต้องเงียบหรือท่านหลง ท่านก็ต้องทำบ่อยๆคือยันทุนสองเที่ยวอย่างนี้ก็มี <laughs> พอพอเวลาเราเห็น พอเวลาเราทำวัดเนี่ยมันจะเห็นขึ้นมาเลย ขนดอยู่ข้างหน้าแต่ตัวตัวทองเนี่ย <laughs> ตัวทองเนี่ยจะอ่อนแอแต่ว่าตัวสีขาวเนี่ยหนักแน่นอยู่ <laughs> เราก็เลยว่าอะไรอะไรมันเป็นแปลกๆสักหน่อยก็เลยก็เลยเงียบๆหรอกก็เลยเวลานั้นก็ทำวัดเสร็จ แล้วก็เล่าสู่ญาติโยมฟัง เขามาทำวัดด้วย อืม ก็เลยได้ได้ทราบข่าววันนี้แหละ ว่ามีคนมาร่วม อยากจะร่วมด้วย อืม อ่า เออ หลวงปู่ก็ได้ อืม
ไปโดดน้ำมาตายเด้อ
อ่า
ไม่ใช่ไหมไปเบิ่งข่อยเลยเด้อ
เลย
ข่อยเป็นอีหยังวะ ย่างไปนอนน้ำมาสิไปโดดน้ำตามลงเลยห่วยข่อยบ่จมเด้อ
อ่า
ข้อยย้านเห็นอึ้งลึงอยู่
ข่อยย่านเฮ็ดละเงืองอยู่เด้อ โอ้ข่อยหนาวข่อยเย็นไปเบิดเว้ย
อ่า
โอ้ย
อืมอืม
โอ้ย
อืม
ข่อยย่างบ่ได้ตัวนี้น่ะ
อืม
ข่อยจังไปเบิดเลย โอ้ย โอ้ย
อืม
ฮะ
อืมก็อันนี้ก็เป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้ว อืมเป็นหลักมา อ่า
ไปพันจากเล่นน้ำกระโดดตามลงไป
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่าอ่าก็ไม่เป็นไรก็โทรถามหลวง ปู่ก็ได้ปู่ ปู่บรรยายให้ได้เพราะปู่ก็
เป็นแต่อยู่บ่
ก็จะสร้างตรงนี้จุดนี้ขึ้นให้มันเด่น
โอ้ย
อืม
โอ้ย
อ่า
ไปบ่ได้
บ่ได้ก็ฝากลอตเตอรี่ไว้นี่แล้วกัน บ่ยาก
อืม
เดี๋ยวแม่ชีเพิ่นขายให้ก็ได้
อืม อืม
โอ้ ไป
อืม อืม อืม
เขามักเก้าอยู่บ่ แล้วแต่ตัวเขาบ่มัก
อืม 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 อืม
ดึงไม่ให้กันดึงให้ผู้ใด ดึงไม่ให้ผู้ใด
จัก
อืม
อืม อืม
อืม
อืม
เดี๋ยวมันก็บ่เป็นตาอยู่แหม
อืม อืมอืม
ว่าเพิ่นสิจำศีลมื้อใดว่าเพิ่นได้มาเนาะ
ก็
เพิ่นสิว่าจำศีลเพิ่นนอนในฝัน
อืม
อืม
อืม อ่าแต่ตัวของเขานี่ <laughs> อ่าแต่ตัวของเขาเองนี่ เป็นอ่อนแอสักหน่อยอวบๆแต่เหมือนไม่แข็งแรง
เออสิเท
<laughs>
เทเพิ่นเพิ่นสิสวดเป็นพร้อม
เออเป็นลูกเป็นหลานบริวารนั่นแหละเดี๋ยวก็มาเอง เดี๋ยวทางโน้นก็รู้เองพอทางโน้นจะนำมาใช่ไหมทางโน้นก็จะรู้เอง จะรู้แต่ยังมียังมีอีกยังมีอีก ยังมีอีกยังมีสีแดงสีแดงจะเข้ามาร่วมอยู่สีแดงก็ตะตะวัดสีนั่นน่ะที่จะมา เดี๋ยวเขาก็ติดต่อมาแล้ว องค์ใหญ่สุด นาคาอธิบดี ใหญ่สุด ใหญ่สุด ใหญ่สุดเลย ก็จะมาสร้างที่นี่เลย
ผู้ไปสวดมนต์ได้บ่ ลุงผู้ไปแต่อยู่แหม
อืม อันนี้เนาะลองเบิ่งกันนะทางใดมี
เอา
โอ้
อู้นี่ดิพอไหวเห็นแล้วครับเห็น่แล้วเห็นแล้ว
โอ้โธ โอ้ เก้าหนึ่งห้าครับ โอ้ก็บ่กลับออกมาบ่เห็นอีหลีอะเนาะ โอ้
โอ้ชัดเจนแล้วครับพอไหว
โอ้ชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยครับ
เอาเพิ่นว่าว่าอยู่ไม้พายเด้อว่าซั่นว่า ได้ยินแต่ เอฟ ซี บอกว่าอยู่ไม้พายเบิ่งให้แหน่เด้อว่าซั่นอืม อืม โอ้
เอามีแต่สามตัวเลยมันบ่ครับพอไหว
มีสามตัวเลยนี่ แม่นเก้าหนึ่งห้าบ่ล่ะหึ เพิ่นว่าเก้าหนึ่งห้าเด้ แม่นเลขเก้าบ่ข้างหน้า
เก้าครับแต่ว่าถ้าเบิ่งเอียงๆเอาเอาเอา ทางข้างล่างก็มีด้วยครับพอไหว
ข้างล่างมีตัวใดล่ะ
นี่ครับเห็นเลขสี่อยู่ไหนครับนี่นี่นี่
โอ้สี่ศูนย์ติ
มีเลขสี่นะครับสี่ศูนย์ไหมครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องมันดีๆก่อน
ข้างล่างสี่ศูนย์นะครับ
ตั้งกล้องมันดีๆก่อน
งั้นบอก
ให้เอฟ ซี เบิ่งคักๆ
เบิ่งหลายๆครับเบิ่งหลายๆตานะครับเด้อ
อืม เอาข้างล่างนี่เป็นตัวหยังเนาะครับเนาะ เบิ่งเอาอืมก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมด้วยครับเด้อ เพิ่นเพิ่นอาจารย์หลวงพ่อเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากให้ ผู้ใดเห็นเนี่ยครับเพิ่นพยายามเอาปิดเอาบังไว้เนาะครับเนาะ แล้วก็มีคนตาดีเห็นจนได้ว่าซั่นว่า อืมก็สิเป็นโชคเป็นลาภนะครับเด้ออยู่ที่ วัด เสาลอยเก้าต้นครับเอา